เราเจอกับตัวขี่ในตำนานโอ้โหนี่เลย
รู้ไหมทำไมมันเลิกขับ หลายๆคนอาจจะคิดนู่นนี่นั่นเนี่ยจริงๆเนี่ยไม่รู้เรื่องลึกมันเล่าแล้วมันเล่าแล้วอยากรู้ไหมนี่นี่นี่พูดในช่องนี้เลย
อ่ะ
เฮ้ยนี่เลยนี่เลย
นะ พูดได้เปล่า
พูดได้พูดได้
เฮ้ยแล้วนี่ล่าสุดรู้ข่าวเปล่านี่นี่นี่
เออ
ไม่ใช่
เฮ้ย
อันนะ
เฮ้ย
มันเริ่มเป็นไงขอหน่อย
ตอนแรกอ่ะมันก็ขนาดนี้แหละ
อ่า
อ่า
แต่พอออกแล้วเหลือแค่นี้
เฮ้ยรูเยี่ยวหรือเปล่าแค่นี้
ไอ้
สนับสนุนโดยน้ำมันเครื่อง Enduro โอ้ยครับสวัสดีครับวันนี้เราเจอกับตัวขี่ในตำนานโอ้โหนี่เลย
เป็นตัวขี่ที่เรียกว่า ใครไม่รู้จักไม่ได้นะ
โอ้โห ใช่
ในยุคหนึ่ง
ยุคยุคยุคอะไรยุคเก้าศูนย์นะ
อ่า อุ้ย ขนาดนั้นเลย
สองพันสองพันแล้วกันเออ
อ๋อ
โอ้
สองพันแล้วกัน
กี่ปีแล้วไม่รู้เนี่ย
เออเออพอดีเลยก็คุยตรงนี้ด้วยพอดีเลยกี่ปีแล้วได้กี่ปีแล้ว
อ่า
ผมเลิกขับผมเลิกขับประมาณ ตั้งแต่ หก หกสอง หกศูนย์หกสองอะ
รู้
ปี
รู้ไหมทำไมมันเลิกขับ
อ่า
หลายๆคนน่ะแบบว่าหลายๆคนอาจจะคิดนู่นนี่นั่นเนี่ยจริงๆ
น้ำหนักขึ้น
อ่ะ
เนี่ยไม่รู้เรื่องลึกเพราะว่าเนี่ย
อ่า
กับไอ้ฮู้นี่ตอนนี้นี่เรียกว่าจับมือกันเลยมันเล่าแล้วมันเล่าแล้ว
อ่า เออ
อยากรู้ไหมนี่นี่นี่พูดในช่องนี้เลยนะ
โอ้ยนี่เลยนี่เลย
พูดได้เปล่า
พูดได้พูดได้
มันเป็นวันเด็กไอ้ฮู้
นะ อ้าว
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
มัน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 ข่าวลือใช่ไหม
มันมันเป็นข่าวลือ
ตกลงกันแบ่งกันไม่ลงตัว
อ่า
ก็แบ่งกันไม่ลงตัวก็
เอาดีๆเมียดูอยู่
ก็คือ
บอกไป
ก็คือว่าไอ้แพ็คคู่
อ่า
เฮ้ย
แพ็คคู่แพ็คคู่แพ็คคู่
แล้วกูแซนด์วิชเลยวะ
แซนด์วิชเลย
โอ้ยมันแน่จริงว่ะนี่
หัวท้าย หัวท้ายหัวท้าย
นี่หัวท้ายด้วย
เออ
หัวท้ายแค่นั้นเอง
รุ่นสุดท้ายที่ขับจำได้ไหม
จำได้ครับ
รุ่นสุดท้ายรายการสุดท้าย
สายพานซุปเปอร์เพน
อ่าขี่รถหู้
อ่า
ใช่ครับ
อ่าขี่รถหู้ขี่รถหู้
แรงมากอะตอนนั้นอะ
โอ้โห
แรงมาก
เพราะว่ายุคยุคนั้นเป็นยุคไนโต
ใช่ใช่ใช่เป็นในโตครับ
อ่ายุคนั้นเป็นยุคไนโตนะครับ อ่ะไม่รู้อีกไม่รู้เรื่องอีกไนโตมันคือน้ำมันที่มันแรงๆอะน้อง
ใช่
อ่า
ใส่ในซูเปอร์เดี๋ยวบางคนแบบ
แรงมาก
แรงด้วยแล้วก็แพงด้วยตอนนี้
ใช่ตอนตอนนี้ลิตรเท่าไหร่
ก็ อยากให้จินตนาการว่า
ตีไปพันแปดร้อยถึงพันหนึ่งไปผสม
เอ่อ
โอ้
ตอนตอนที่วัดแรงม้าตอนนั้นก็คือแบบสมมติเรามีแรงม้าอยู่เท่าไหร่เติมมันลงไปอ่ะมันขึ้นมาเกือบเท่าเลย
อ๋อ
อ่า
อ่าเกือบมาขึ้นเท่าตัวอย่างนี้ดีกว่าคือแรง
อ๋อ
ไม่แล้วเดี๋ยวถามก่อนเดี๋ยวตัวแล้วตัวขี่รู้เรื่องกับเขาบ้างไหม
มาก อ่า
ตอนนั้นพี่ฮู้มันบอกอะไรไหมว่าตอน
เออ
มันจับเราไปขี่ Super Open แล้วใส่น้ำมันไนโตอะไรเงี้ยเรารู้เรื่องไหมเรากลัวบ้างไหม
ไม่กลัว
ไม่กลัวเลยห้าว
ห้าว ช่วงนั้นห้าวมากเลยห้าวจัดเลย
เดี๋ยว ใครก็ได้
เออ
ตอนนั้นน้ำหนักยี่ยี่สิบเอ็ดโล
อ่า
ตอนตอนนั้นน้ำหนักยี่สิบเอ็ดโล
ยี่สิบเอ็ดโล
เดี๋ยวมันน้ำหนักหรือแค่ไข่วะ
น้ำหนักน้ำหนัก
ยี่สิบโลน้ำหนักเลยเหรอ
น้ำหนักยี่สิบเอ็ดโลตอนนั้น
ยี่สิบเอ็ดกิโล
เออ
วะ
ตอนแรกก็ขี่รถสายสายพานสายพานแบบสายพานมีโอปกติอะครับแล้วก็พี่ฮูบอกว่าพี่ฮูจับขึ้นสายพาน
อ่า
Super Open เลย
อ่า
อ่า
ตอนนั้นก็ขี่ขี่มีขี่รถเต๋ากับ
อ่า
ขี่รถพี่ฮู
อ่าใช่จำได้
ลูกเลิกอะไรผมไม่รู้จักของตอนไหน
มีหน้าที่กดคันเร่งอย่างเดียวเลย
มีหน้าที่กดคันเร่งอย่างเดียว
แต่มันแรงมากในโตในแรงมาก
อ่า
แรงมาก
เดี๋ยววันนี้ไปลองคุรุสภา
นี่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 ไปลองลองของแปลกลองของแปลก
สองร้อยจีหน่อยได้ไหม
โอเค
ฮะ
โอ้โห
เฮ้ยแล้วนี่ล่าสุดเขารู้ข่าวเปล่า
อ่าไอ้แก
นี่นี่นี่
เออ
ไม่ใช่
เฮ้ย
เฮ้ย
นะ
มันเริ่มเป็นไงขอหน่อย
ผมไปเอายูนิซัน
อะไร ฮะ
สารยูนิซันสารสารแบบที่มัน
อ่า
อ๋อที่เขาไปทีนะวัยรุ่นวัยรุ่นกันนะ
ปะปน ใช่ปะปะปนอยู่ในหูเรา
อ่า
กูโดนแบนเอาเปลี่ยนใหม่
ไออะไรวะเขาเรียกน้องชาย
เออโอเค
น้องชายน้องชายเราใช่ปะ
เฮ้ยตัดออกด้วยด้วย
น้องชายเราแล้วเราก็ตอนแรกมันก็ขนาดนี้แหละ
อ่า
อ่า
แต่พอออกแล้วเหลือแค่นี้
เฮ้ยยังเป็นรูเยี่ยวหรือเปล่าแค่เนี้ย
ลุย แล้วยืดทักมาด้วยเหรอเขาบอกทักเกินด้วยเราอะ
ขีบมาแล้วก็พา
พาอะไรพาเบนซ์เหรอ
เต็มระบบไม่ผ่าไม่ผ่าตัดขีบขีบขีบเส้น
อ่า
อ่าอ่า
เส้นสองสลึงออกขีบออกเลย
อ่า
อ่า
แล้วก็เอาสารออกแค่นี้เองแล้วก็เส้น
เติมไหมเติมไหม
แล้วก็เส้นความรู้สึก
อ่า
ทำให้มันทำให้มันแตก
อ่าช้าอ่า
นานขึ้นนานขึ้นเอาเอาทีละข้อก่อนจะได้รู้พอเอาออกแล้วมันเป็นยังไงอ่ะ
ช้า เอาออกแล้วก็
มันนานขึ้นไหม
เออเอาออกแล้วก็พอมันเอาสารออกแล้วมันเหลืออันเดิมใช่ไหมพี่
อ่าเริ่ม
มันเหลืออันเดิมเหลือเดิมๆก็ประมาณนี้
อ่า
อืม
แต่ แต่อีกประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ผมก็จะไปฉีดฟิลเลอร์
ที่เขาทำทำกันตอนเนี้ย
อ่า
ให้มันใหญ่
เออที่เขาทำทำกันตอนเนี้ย
ใช่แต่ตอนเนี้ยแผลแผลหายหมดแล้ว
เออ
ครับ
จะไปฉีดประมาณห้าหก
ลูกห้าหก
ใช่ครับ
ก็โดนลุงเอ็กซ์ลูกลุงเอ็กซ์ห้าหกเจ็ด
หมายถึงน้องชาย
โอ้น้องชายเหรอ
ชาย
โอเคโอเคนี่เวลายังเดินตรงเตงสามขาให้เดินตรง
เออ
นี่เลยสามขาเลยเดินอย่างนี้เลยอ่ะ
เตงตรงเตงนี่นะ เออไม่แล้วพอไปตัดเส้นมันนานจริงไหม
ยังไม่ลองเลยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มีอะไรกันเดือนกว่าแล้ว
แล้วทำไงวะ
ทักก็ไม่ได้
ทักก็ไม่ได้เอา
อ่า
เออ
ยุ่งเลย
ดูหนังก็ไม่ได้
ดูนะไม่ได้
เออ
ฉี่ได้อย่างเดียว
โอ้โห
โอ้เสียใจชิบหายเลย
อุ้ยแม่งอย่างนี้ถ้าลุงไปทำก็ต้องรอเดือนหนึ่งเลยอ่ะ
เดือนกว่าเลย
เดือนกว่าเลยฮะ
ใช่เดือนกว่าเลย
แล้วกะว่าลูกห้าหกแล้วเนี่ยบางทีเห็นเขาไปเติมถึงหกสองหกสามเลยแล้ว
เออ
ใช่แล้วก็เพิ่มเพิ่มชักยาวไงชักยาว
อุ้ยมันเพิ่มได้ยาวไหม
ยาวนี่ยืดได้กี่
มีชักยาว
ยืดได้กี่มิล
ถึงสิบสอง
โอ้ ไม่ต้องย้ายไม่ต้องย้ายเขาเหวี่ยงแล้วเออ
อย่างนี้ไม่ทะลุมันลูกเหรอวะ
รู้เลยอะ
โอ้โหไอ้สุดว่ะ
แม่งต้องไปจัดแล้ว
ที่ไหนที่ไหน
โรงพยาบาลมัตตพีช
อ่าเห็นอยู่เห็นอยู่
อ่าคุณหมอชื่ออะไรไว้แบบถ้าแบบสนลุงเอ็กซ์สนใจอยากไปทำ
เฮ้ยคุณหมอ
คุณหมอบี
บ้างอะไรเงี้ย
คุณหมอเป็นผู้หญิง
คุณหมอเป็นผู้หญิงด้วย
ใช่คุณหมอเป็นผู้หญิงจำได้
เย็ดบัตรกูไม่ทำแล้ว
คุณหมอผู้หญิงคุณหมอผู้หญิง
คุณหมอเป็นผู้หญิงด้วยสบายเลย
แล้วอย่างเงี้ยแบบเวลาคุณหมอเห็นจุดตู่เราอะไรเงี้ยน้องชายเราเงี้ย
ชินละ
ฮะ
ชินละ
คือเขาเห็นต้นแบบชินเลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่บางคนแบบ
มันมันมันมีราคายูทูบเบอร์ไหมน้อง
มีมีมีมันราคาราคาไม่ราคาไม่ไม่แพงหรอกครับ
เออ ไม่แพงเหรอเอ้ยอย่างงี้ต้องหลังไม่ว่ะ
เออ ต้องไปแล้วพี่ต้องไปแล้วต้องไปแล้ว
เออ เพราะว่าทำทำอะไรรถลูกโตชักยาว
นะ
เออ
เออ
อะไรเงี้ยนะ
เพิ่มชักซะหน่อย
น้องชาย น้องเพิ่มชักน้องชายเราต้องโตด้วยไง
เออไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่สมส่วนนะ
ใช่มันไม่สมส่วนกับรถอ่ะ
มันเออมันไม่ตุ้งติ๊งตุ้งติ๊ง
อ่ะรถลุงเอ็กแรงแล้วอ่ะ
อ่า
อ่ะแล้วของน้องชายอ่ะ
อ่า
ไม่แรงได้ไงอ่ะ
เราเราเพิ่มหัวนูนงี้ได้ไหมหัวนูนนี้
เออ
เยอะปาดปาดหัวลูกสูบอ่ะ
ได้ไหม อ่า
เพิ่ม ซี อาร์ สักนิดนึง
โอ
ให้หัวมันโต
พอ้ดีเบ้าฝามันโล่งหน่อยต้องเพิ่มหัวลูก
เฮ้ยนี่นี่นี่เราช่องอะไรแล้ววะเนี่ย
ผม ผมว่าไม่ใช่เรื่อง
เราเป็นช่องอะไรช่อง
ลูกสูบลูกสูบ
รถแล้วแหละ
ลูกสูบอ๋อ
ลูกสูบ
ผมว่าไม่ใช่เรื่องรถแล้วแหละ
ลูกสูบ เออดีไหม
ดี
เออ
ดี
ใช่เดี๋ยวรอเพิ่มซีซี
เพิ่มซีซียืดชักเสร็จเดี๋ยวขอรีวิวแบบส่วนตัวเลยนะ
ได้ได้ได้
เออ
ตอนนี้ซีซีน้อยอยู่เลย
เออ
เฮ้ยผมเคยทักไลน์ไปเขาส่งรูปให้ดูเลย
เออ ใช่ไหม
ผมเคยทักไลน์ไปหมอพี่เนี่ย
โอ้โห
เขาส่งรูปมาให้ดูเลย
ไม่แล้วแล้วใครชักนำเข้าวงการบอกหน่อยได้ไหม
ชักนำเหรอเมื่อเมื่อปีมันเพิ่งมามีปีนี้ไง
ใช่ปีนี้
อ่า
โรงพยาบาลมัตตพีชอะเขาเขาแบบแก้สารอะไรพวกเนี้ย
อ่า
ผมฉีดมาหกปีมันมันแบบว่ามันเริ่มเป็นไตแล้วก็บอกว่าหัวออกเลย
อ่า
เอาออกใหม่หมดเลยอะ
โอ้โหดีแล้วแก้ได้
แก้ได้
แรงเลยไหม
เฮ้ย
แรงเลย
งานนี้โอ้โห
ตอนนี้เดิมๆอยู่
เฮ้ย
เดี๋ยวอีกเดี๋ยวอีกอาทิตย์สองอาทิตย์เดี๋ยวไปฉีด
เออ
แล้วแล้วฉีดไปแล้วแล้วจะนานแค่ไหนจะใช้งานได้
สองอาทิตย์
ก็เป็นสองเดือนนะที่ต้องเตรียมไว้
เป็ดเสร็จเดือนครึ่ง
ประมาณสองเดือน
เออจากจะคุยเรื่องรถก็คุยเรื่องอื่นซะแล้ว
เออ
มารีวิวเนาะปิกาจูมันนั่นแหละ
ใช่
เออ
ใช่โหรั่วเลย
เออ
ไปเลยไปติดเครื่องก่อนไปติดเครื่องก่อนเลย
โอเคไปเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูขี่รถกันดีกว่าไป
นี่ไปติดเครื่องก่อนเลย
ไป
ไปนู่นมานี่เหรอ
ก็ไปมองปิกาจูนั่นหน่อย
ไปนู่นเหรอ แล้วใครตามหลังอ่ะ โอ้โห
ไหวไหมวะ ไหวไหม
ไว้
ไหวโอเค
ไปนู่นเหรอ
เฮ้ยขี่ทับติดไหม ไม่ติดเหรอ
ตามไปไว้จัด
เออ
ใครมาขับรถคนเมืองเมื่อกี้ครับ
เรื่องอะไรครับ
ครับ
โอ้โห
กรรมการครับโปรโมเตอร์ช่วยเอาไปเก็บหน่อยครับ
โอ้โห
เออเสียว
ไข่สั่นเลยอ่ะ
เฮ้ย
แรง
รถเก่าเว้ย ฝาจานไฟเดิมๆฝาคลัตช์เดิมๆเนี่ย
โอ้โหแรงจริง แรงจริง
จะได้ไหมอย่างเงี้ยไปออกคลิปได้ไหม
โอ้โหแบบอย่างนี้เลยอย่างนี้เลยอ่ะ
บินเลยเหรอตั้งเลยเหรอ
บินเลยบินเลยอ่ะ
ถูกใจไหมถูกใจไหมเงี้ย
ถูกใจไปล้านเปอร์เซ็นต์อ่ะ เอาไปล้านเปอร์เซ็นต์เลยอ่ะ
เฮ้ยรถรถเราไปอัปเกรดได้นะเว้ย
เอออัพไปอัปเกรดกับกับช่างบอลดีกว่าเนาะ
ได้ได้จัดให้
อ่า
เนาะ
เอาไปเลยจัดให้
ไว้นะน้องๆอยากดู พี่แบงค์ขี่สเปคอะไรอันนี้อันนี้เท่าไหร่นะ
เออว่ะ
อันนี้เจ็ดหกเนี่ยเจ็ดหกทักเจ็ด
โอ้โหข้างไปวืดวืดเลยอ่ะช่างกรไม่ได้มีดีแค่ผู้หญิงนะครับ
เฮ้ย เมียไม่ออกบ้านก็รอบนี่แหละ
เฮ้ยอันนี้หนูพูดความจริงป่ะ
เฮ้ยไม่ใช่
ฮะ
บอกไปด้วยว่าอันนี้แค่เป็นวิดีโอ
อันนี้เป็นวิดีโอนะทุกคนนะ อันนี้เป็นวิดีโอแต่แต่หลังกล้อง เพราะว่าอยู่กับเอ็กบ่อย แรงแรงแรง
ก็วันนี้ต้องขอบคุณน้องแบงค์ด้วย
ครับ
มากขอบคุณมากบ๊ายบาย
เดี๋ยวผมไปบุก นครดีกว่านะ
เฮ้ย ถ้าเราแล้วยิ้มมาหาลุงด้วย
ได้ได้
ที่โรงแรม